สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมล เพื่อนคนทำเกษตรเนาะจ้าเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาด หลักเจ็ดเด้อพี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดเพิ่นสิอยู่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเปิดทุกเช้าวันพฤหัสพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยายหัสนี่เด้อจ้า มื้อนี้ยายหัสสิพามา ชมบรรยากาศ ซื้อขายของพ่อค้าเนาะพี่น้อง
ที่ไหนว่าจะ
ซื้อขายการต่อรองราคา มาสำรวจเบิ่งราคางัว ราคาควาย เนาะพี่น้องไป เอาแล้วก็ไปยายหัสสิพาไปเบิ่ง พาไปชมบรรยากาศ คึกคักอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้ ข้าวหน้าปลาแล้วแล้วเนาะเงินเกษตรกรก็เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว เริ่มเข้าเมื่อคืนนี่ตีหนึ่งแล้วพี่น้องจังหวัดสกลนคร
เออขายเงินกี่ต้นบาทนี่ แพงๆเขาเจ้าได้ขายแล้ว
ไอ้พ่อใหญ่นี่เจ็ดร้อย เมื่อนั้นบ่เห็นเขาเขาไปลอยกระทงมือไปซื้อน่ะบอกเอาเงินโกงไว้ให้เราไปซื้อ ส่วนต่างน่ะให้เราเจ็ดร้อย ค่าเราซื้อน่ะ เราออกจากบาท หลายดีกว่านี้แล้วเนาะลูกสองโต ไม่ได้มือนี้ แกมาแต่หน้าหวาน
ไปบอกว่าซื้อสันห้ามเอาเกินปองนึงเอาแล้ว
ให้จักบาทครับ
เอาจังสี่ได้อย่าเครียดอย่าขมได้คนให้คนค้าคนขาย
ครับ
เอาจังสี่เด้อ เดี๋ยวเอา เอาสิบสี่ไปเลย ไป
ลุกหลาย
กลัวให้เขากลัว
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
กลัวยังไง
มันลุกหลาย
เพราะว่าไม่ต้องออกซื้อนอก
เออ
เมื่อนั่นขายเขาเจ้าอยู่ที่ไหนเจ็ดพัน
ครับ
มันรู้เจ็ดพันสอง
เรามีมักเรามีมัก
มันลุกหลายไง
งัวขายไปหรอ
ย่างครับผม งัวสวยงัวงาม
งัวเลี้ยงผมมางัวเลี้ยง จอยเห็นได้ป่ะมองขาย
มองขายบ่ สี่พันห้าครับ
เจ้าจะเข้าไปใส่เจ้าเอาไปลงเงื่อนไว้ได้บ่ พอจะให้ค่าน้ำมันไปบ่ มา ไป
เจ้าบ้าน
โอ้ยเราอีเดียวสิบเก้าสิบเก้าอยู่
อยู่บนตอบ่ครับ
โอ้ยเหรอ ล่ะคือพ่อย่ามเจ้าของห้องแน่
เขาเลยนี่เซาเลตัวนี้
เสาห้าห้าร้อย
บ้าตัวสาวหาผมก็เบาแพงอยู่เลย
สาวสอง ซื้ออยู่บ่ ห่วย
สิบห้าสิบหกก็ซื้ออยู่สิบห้าไป
ตายความเจ้าแล้วก็ไปซื้อกัน อันนี้เอาไม่หลายหรอกเอามาอีก
<laughs> คันซ้ำเจ้า
ขายบ่เพิ่งไงเจ้า
คันซ้ำเจ้าว่านี่แม่นบ่
ตลาดผมมีเงินที่บ้านเหรอเนาะฮะ
บ่เพิ่งไงเจ้าขายอยู่บ่
ขาย
ซื้อแล้ว เท่าไหร่
<laughs>
สามสิบห้า
บ่บ่ไหม
เจ้าเออมารถ
สามสิบสองบาทนี่มื้อนี้
มีได้ขายสามสิบสองให้มีขาย
อ่า
เอาไปให้กับเจ้าเป็นงาน
บ่ขาย
จะได้ สามสิบห้ารถโย ขาย อันนี้ก็ซื้ออยู่นี่เขาเลยเอามุงใดเอา สาวสอง โอ้ สาวสอง ว่างอันนี้เด้
นี่พี่น้องเศร้าสอง
สิบหกนี่เด้ เห็นบ่
ซาโลเล
สิบเจ็ดเด้
ซื้อขายแล้ว ซื้อเศร้าไปแล้วอย่ามาต่อเลยเถอะ
ซาโลเลตัวผู้
แม่นบ่ซื้อเศร้าป่ายที่รถซ้ำนี่
เออหามาโลดเศร้าหนึ่งไปซื้อให้ รับบ้าน
แก้ก็นี้ได้ของคอย
แกบ่แกก็มาโลดถ้ามันมัก
แค่เยอะขาสั่นแค่คืบเดียวนึง
บ้าอีหลีได้
อีหลีเลย
ไปเอางูคู่นี้มา
ไปเอามาโลด
ไปเอาไม่นี่ละเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นอยู่บ่เงื่อนข่อย
ขาย
เห็นอยู่บ่เงื่อนข่อยแกไปหา
เอาไปเถอะเลย
เออ
เศร้าป่ายอยู่แล้ว
ตัวละเศร้านั่นละ
เศร้าไว้ไม่ขาย
เป็นบ้าบ่อยข่อยสิบห้าหนึ่งนี่ขาย
ใครซื้อเกินสิบห้าอยู่ตัวนี้ ขายบ่สิบหกเอา บ่
ใช้ตัวละหมื่นนี่ค่ะ <laughs> ตัวละหมื่น หัวแม่ ตัวขาวนี่ตัวผู้ ตัวดำนั่นตัวแม่ ตัวละหมื่นว่าซ่าน เท่าไรคะตัวนี้
เจ็ด
เศร้าเจ็ด มองขายเลยป่ะคะนี่
ยัง เขากำลัง
อ๋อ เพิ่นก็ยังต่อกันอยู่ ว่าแม่นได้กันละบ่นั่นได้แล้ว ขายแล้วพี่น้อง เพิ่นขายแล้ว สวัสดีค่ะ ได้จักตัวแล้ว
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
เซ็นพร้อม <laughs> ตัวเดียวเซ็น
กระทงเป็นไงกระทงในที่หนึ่งอยู่บ่
ได้ที่หนึ่ง
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ห้องใส่เพิ่นอยู่มือน่ะ
ฮะ
ห้องใส่
เหรอ โอ้อันที่ซาเล้งอ่ะเหรอ
คือสิรูป
ปิดสนะอย่าไปว่า ปิดสนะ
ขายได้บ่ ก็ได้ขายได้เว้ากัน
งัวงัวตัวละสองหมื่นกว่า
เออบ่น่าเชื่อว่า
เนาะ
งัวเขาผสมมาเองนะ เมียมันจน จะให้นู่นเนี่ยนี่มันให้มา
บ่ เออ
หาเงินผมเรื่องของเรื่อง ผมเอามาเนี่ย
มันต้องไปมันต้องไปเอาจังสิบ่
หมื่นเนี่ยผมดึงเอาคอกมาเลยนะ ค่าผมหลายเดือนแล้วผมดึงเอาคอกมาเลยนะ
เจ้าค่าหลายเดือนข่อยค่าเป็นปีแล้วนี่ของข่อยนะ
บ่ เจ้าอยู่บ้านไหนนี่ล่ะ
อยู่ทารา ต้องโคน
น้องน้อง
งัวเล็กงัวเล็กงัวน้อย
พ่อใหญ่ฝนพ่อใหญ่ฝนโฆษณาละพี่น้อง พ่อใหญ่ฝน
สี่พันแล้วเนี่ย อันนี้ห้องซื้อสี่พันห้าสี่พันห้านี่นิสัยดีคือเจ้าของนี่
สี่พันห้า
สี่พันแล้วแล้วแต่ว่ามีกำไรขายมาไล่งัวน้อยเขาขายนิสัยดีคือเจ้าของงัวแดงนี่
ไปเอาสองพัน
งัวแดงแผงฤทธิ์นี่
อย่าไปเลี้ยงไว้ดอกไป
เอ้ยเลี้ยงแหละเดี๋ยวค่อยก็ซื้อแม่ลูกเดือนสิบสี่ห้าร้อยเอาตัวนี้ไปใส่สี่พันใส่รถพอดีเป็นฝาแฝด แน่นบ่ต้องห่วงดอก ค่อยซื้ออยู่นี่แหละค่อยแยกแม่แยกลูกสี่พันน้ำเขาเขาบรุษสี่พันแล้วซื้อ ไปลงว่าเขาสี่พันห้า บ่ได้ห้าลายดอกกันอยู่นี่เจ้าเอาเอาสามร้อยเอาสี่พันสาม เรื่องมันก็เงียบไป
<laughs>
งัวน้อยงัวน้อย
ยายฝนแล้วขายง่ายได้ยายฝน
เอองัวน้อยเด้องัวน้อยบ่ได้ฮอดห้าพันเด้อพี่น้องเด้อสี่พันห้าคนห้อง
รถเข้าใจรถเด้อไอ้เจ้าคนไทย
สี่พันห้าสี่พันห้านี่งัวเหลืองอย่างดีนี่ใส่กันดี
สี่พันหาแล้วว่า ตัวผูงว่าหน่อย
ซื้อจับแหละเป็นการเป็นงานหมู่ตัวละห้าพันห้ายังผู้คุมเอาก็ได้ตัวละห้าพันห้าเนาะ งานแจกหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าพี่น้องมาปีใหม่อันนี้เอากันแบบตรงๆเนาะ
<laughs>
สาวคนนี้ขั้นกินเบิดนี่ฟ้ามาเดียมอย่าไปว่าก่อไหมสาวคนกินบ่เบิดดอกแม่นแล้วว่า
สองพันหา ผู้ตัวก็ตัวผู้ติ
เออ
<laughs>
เอากูเก่าสี่พันสามกูจะเอาสามร้อยสำค่าแรงกูนี่ โอ้ยกูเชื่อแล้ว โบจักยังเลยเนาะมันลดน่ะได้ตัวมาอุ้มได้อยู่บ่เอาคำตัวอุ้มได้กูบ่ขายดอกเอาเหมือจ้ะ กันตัวอุ้มไปได้กูเอาเฮ้อซื่อๆนี่ โอ้บ่ได้ละยอมยอมยอม แม่นบ่แล้วค่อยในนี้ละ อีโบน่ะซื้ สี่วัน ก็เออเอาลูกวัด
เขามันกำลังต่อรองเราพี่น้อง
กันมา โอ้ยจังแน่นอนแล้ว
ต่อรองน้ำยายฝน
นี่เด็กคนแยกแม่แยก
เจ้าสิลูก
บ่รู้ดาว เอาแนวนี้ถ้าว่าเขาบ่มีน้ำใจนี่
เราอยากได้สี่พันเราซื้อสี่พันจะเอากันรอน
ถ้าว่าเขาบ่มีน้ำใจ จะเอาสี่พันเอ็ด จะเอาพันเอาร้อยเดียวนี่คุณนายเอ้ยขิงก็อุ่นขนาดเนี่ย ใจดิเฮ้ยมี
<laughs>
มีแฮง
มี โอ้ยรอดนะในวัดไปหาเพื่อนเพื่อนบ่รอดเด้อบอกเขารุดกับบ่รุดเด้อ เออมาหนูเอาเนี่ยเนี่ยไปปล่อยไว้
เปิดกล้อง
เออให้ตัวเดียว
งัวโคมพี่น้องงัวแม่ลูก
ไปอยากได้สี่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
เปิดไว้
เปิดไว้หมื่นแปดพันห้าร้อยครับผม
สองห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
ลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง ความสูงร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกฝากเบอร์ค่ะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับผม
สี่เจ็ดหนึ่งสามของหอยขวัญเนาะ
ห้อยขวัญครับผม
ค่ะ
ครับ
สนใจโทรติดต่อหอยขวัญเด้อพี่น้อง ได้ละ แม่ ได้แล้วบ่แม่
หมูแม่เนาะ
ยังมาคู่นี่ล่ะ มักอยู่
อ๋อ
มาซื้อได
แม่เพิ่นมาซื้อ
ขายได้ตัวละไอ้
มาซื้อ
มาซื้อ
มาขาย
เพิ่นห้องเท่าใดล่ะแม่นี่ เพิ่นห้องเท่าใด
เพิ่นห้องสามสิบกว่านี่สองแม่ลูกนี่โคมนี่
โอ้ งัวโคม
จ้ะ มันหู
เท่าใดนี่แม่
ลูกตัวแม่
สามสิบกว่าเพิ่นว่า
กลัวอะไรเป็นไหน กลัวไผ่เจ้าของ
เด็ดอ่ะคุณเจ้าของเพิ่น
กลัวเท่าไหร่ สามสิบหก มาลงตัวนี้ในห้อง
สามสิบหกได้กันละไปละแม่
ยัง
ยังได้ได้ตี
เออผู้ผู้ผู้เสียงยังรอ
โอ้เอาต่อรองมึงนะแม่เด้อ
จ้า
ต่อเอาต่อเอา
สิบสองแกสิบสอง
สิบสอง
จ้างัวแม่ นิสัยมันดี
งัวตัวแม่พี่น้อง หมื่นสอง
จับได้
งัวลาย
งัวลายเนาะ
หมื่นสอง
จ้าปล่อยเลยบ่ได้ผูกคอเสือกหูหลาย
เออ
แม่มันซื้อตอนเขาเจ้ายังว่าซื้อน้ำมันหูนี่แหละ เอามาน้ำมูซื้อๆมันบ่มี
ซื้องัวให้ซื้อหู
เออ
เออไปได้ซื้อได้
มันมันไปได้นะก็เลยซื้อไว้แม่มันน่ะ
เพิ่นเปิดไว้สิบสองเด้อพี่น้อง
มันมันหู เราถึงกับว่ามันแพงเนาะมันหูนี่แหละมันมีได้งัวแบบ
หมื่นสอง
หมื่นสองค่ะหนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพัน
จ้า
งัวตัวแม่
จ้างัวแม่ค่ะ แม่มันใหญ่เพิ่นขายแม่แม่มันแม่มันเห่าแม่มันจอยแล้ว
บ่
เขาก็เลยซื้อ
งัวหน่อยพี่น้อง
เออแม่มันเบิดสภาพมันจะ
โอ้ย
เก็บอยากเก็บเพื่อหาบ่กล้าเก็บ
เก็บ
ไว้เที่ยไป
เคลียร์ไว้สักก่อนแม่นบ่ อาจารย์ขอเบอร์จ้ะ ขอเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปด
อันห้อยต้อมจ้ะโทรมาเลย
ห้อยต่อมเด้อพี่น้อง
สิรูปลายอะไรครับ
มาลูกค่ะมาลูก
สิรูปลายอะไรนี่ว่ามาโลด
จูงไปใส่ก็ได้นะ
รูปมาบ่รู้นี่
เราไปนั่งตักข้างหน้าน้ำนี่
ไล่ไล่ไล่
เออเอาอยู่ ลุงนี่ในรถ
เอาเด้หนูโซ่เพชรเอาเด้ โอ้ยคือหลาย เอาแม่ผม เอาเอาเอาคือเอาอยู่
ไปกวนเรา
โอ้ยพี่น้อง
มันบ่มียาด้วยหัวหน้าอย่ามาไกลด้วย
เมาหลายไปว่าเป็น
เออล่ะพอเศร้าบาทได้ดิ
บ่
โอ้ยเอาขันมาไปเอาขันมา เอาเอาขันมาเพื่อนเนี่ยเอาแม่กล้าเลยแม่
ให้ให้เอาเพื่อนนี่ให้
เอาขวดเอาขวดมาตั้ง
นางเฮี้ยงกัน
โอ้ยจะเปลี่ยนดิ
เพิ่นผูกนี้หยังแหละอันนี้
เขาสั่งมามันแนวนั้นมันบอกมันโง่ผมว่าเขาสั่ง
ไหว้พี่น้อง
เจ็ดพันเลยชื่อ
ว่ามันหมาบัดนี้พี่น้องเพิ่นสิแทงเข้าบ่พ่อ
มันขายแล้ว
ได้เจ็ดพันกับซ้ำมาให้เจ้าเอ๋ซื้อ
ตัวไหนอยู่เชียว เมื่อวานหมดตุ้มบ่ ครับขายจะขายเอ้ามันถึงแล้วขายแล้ว
ต่อรองกันอยู่พี่น้อง
ไว้ ห้าใบไม่สักสองร้อยไป
แม่อองได้หยังมาแม่ออง
ได้อันนี้จะสองพวกนี่ล่ะ ขายแล้ว
ขายแล้วแม่นบ่ โอ้ยายฝนเสือแล้ว โคมน่ะก็แม่นบ่ เออ โคมหัวหลุนข้างหลังพุ่นน่ะ เออ โคมนี่ขายเท่าใดล่ะนี่
พวกนี้ยังบ่ขายได้
ยังบ่ขายแม่นบ่
ตู้ฝนมันว่าสิขายเพิ่นว่า
โอ้แล้วว่าแล้วสิขายโอ้ ก็เลยบ่เว้าแม่นบ่เออ เดี๋ยวเรากำลังว่าอยู่นะ
เอาเอาเอาไปมันไปนะ
นั่งต่อรองกันพี่น้อง
จะมันต่อกันยาก
เออ
ต่อค่ะต่อแน่ โอ้ย ไปห้องสามหมื่นไปยังไปขายโต๊ะหกหนึ่ง
ซื้อซื้อน้ำผมนะผมมีรูปจะตัว
อย่ามาเรา
ได้เล็บต้องคน
เรา มันยังสีดำ
ร้อยเดียวซื้อสิบหกร้อยเงินร้อยเดียวนึง
เงินร้อยนั่นล่ะมันคือกำไร
ร้อยเดียวแต่เดียวมันกำไรมันน่ะ
นั่นล่ะ
เออนั่นล่ะบ่ได้แม่นกำไรไว้นั่นร้อยดอก ไปไปแล้วร้อยนึงละได้ครับ
ก็ได้มันยังได้เจ็ดร้อย
แล้วก็เอาไผ่เสียวเนี่ยเอาไผ่เสียวเนี่ยนะ
เอาเอา
ไปไป ไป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 
ได้สิบสามเจ็ดร้อยไปสิบสามหกร้อย
ค่ากันร้อยเดียว
ค่ากันร้อยหนึ่ง
ตั้งพ่อด้วยตา ว่าเอาเอาน้องมากินแน่ เจ็ดร้อยบ่
ไปแล้วเมื่อไหร่
เจ็ดร้อยบ่
ไปไปแล้ว
เจ็ดร้อยดิ
ไปแล้ว
โอ้ยเอา
บรรยากาศพ่อค้าพี่น้อง
ลาดปลาขี้เหม็น
เท่าไหร่ก็ตา
เก้าเอ็ดห้าร้อยครับ
เศษห้าร้อย
ลูกเถอะ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่น้อง งัว
สองลูกครับ
สองลูก
ครับ
งัวสองลูกลูกตัวผู้ตัวแม่นะพ่อ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้พี่น้อง
เก้าเอ็ดห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สนใจโทรติดต่อ
ตัวน้ำมันขึ้นเหรอครับ มี
ของของของพ่ออย่างเนาะนี่เนาะ
พ่อสุกันครับ
ของพ่อสุกัน
ครับผม
ขอเบอร์พ่อขอเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด สนใจโทรมาโหลดนะพ่อเนาะ
อันว่าเท่าไหร่
ค่ะ
อันว่าเท่าไหร่
สองหมื่นกว่า
สองหมื่น
สองหมื่นกว่า
ว่าเศร้าหนึ่งรถก็ต้องมาสองหมื่นกว่า
เป็นน้ำบ้านไปแล้วบ้านแก้ไปบ้านอีกเลย
โอ้เพื่อแก้เพื่อแก้
เพื่อแก้ไปอีก
เพื่อแกเพิ่นมาเพื่อแกเด้อไปมันน่ะว่าซั่น
เป็นจะมาอะไรเบ้าโลดไม่ต้องเกรงใจพอขายผมขายแล้ว
สองหมื่น สองพันห้าร้อย สองหมื่นสองพันห้าร้อยเด้อพี่น้องลูกเล่ ลูกเซโลเล่ ของพ่อสุกันสนใจโทรติดต่อเพิ่นเลยพี่น้อง ตามเบอร์
เป็นตะเลี่ยงนี้ครับนี่ราคาสำนีนึง รถยังได้ไหมเอาเอามาแม่
ได้ละบ่ยาย
นี่เราว่าตีว่าขนมันบ่เรียบแต่ว่าอยากให้เรียบน่ะสิพาเราไปซื้อถังแก๊สมาเฮ็ด
คนมันเรียบ
เอาอยู่บ่ เอาก็ไหนมันมัน มัน
เกษตรกรเขามาซื้อพี่น้อง
ยายหญิงมาเบิ่งดูตัวนี้จับเสียกจังเจาะ
คือจะเอาตัวนางหน่อยก็เอาพอนั่น
ฮะ ย่านงัวเขา
อาจารย์จะพ่อเขาไปใกล้อาจารย์ใส่ตัว
เจ้าบอกครับใส่ลูกมันนะเดี๋ยวได้ครับลูกมันใส่ใส่เลือดอีก
ข่อยมันเบิ่งแหน่มันคิดเบิ่งกระดังเลย เห็นพ่อกับแม่
นั่นมันแม่ลูกกันที่สามตัวนี่ดิ ที่หลีดิบอลมาผมเอาเลย
พี่น้องได้ โอ้ยตัวตะเกียเดี๋ยวก็เคยได้มาเลย
เอารถว่า
เดี๋ยวสิบห้าแปดร้อยนึงอ่ะ เนี่ยเจ้าสิซื้อจังไหนอีกสั่น เจ้าสิ ครับผมสิบหกห้าร้อยแต่ว่าเราให้สิบห้าดิ แม่ เจ้าไหว เอามาผมจะยกเสียให้ด้วยนี่เอาอยู่บ่ เอา เออมาอยู่บ่เอาสามร้อยไป ห้อยห้อยสิบหกสามร้อยพี่ เบิ่งในสุดสามตัวนี่แม่ลูกกันมาที่ มันให้แล้วครับมันให้ห้าพันห้ามันโอ้กันอยู่หัน เออ
กำลังต่อรองกับพี่น้อง
ตัวนั้นบ่ครับโอ้ยตัวนี้มาได้ตัวนี้ สองสามร้อยสี่ร้อยขายที่จะให้
ซื้อไหนเนาะ
พ่อได้ยังมา ได้ยังมา
โอ้ทึกที่เฮ้ย
ว่า
การถอนพร้อมนี่ รับประกันว่าลูกออก
ว่าว่าว่าเอาได้ไปประกันไหนประกันพร้อม
ยังจะว่าไม่เป็นเป็น ผู้เคยในสอบว่าตกผลเลย คู่นี่บอก เอาคู่นี่บอกได้เป็นเลย
ห้องหกหมื่น
ห้องหกหมื่น
มีเมียให้ห้าพัน
เออเออแม่นนะ ห้าพันเนี่ย
ห้าพัน
ไอ้มันส่งความ เออมันส่งเหรอ
ห้าหมื่นห้าพันนี่ผมว่าได้ไปส่ง เจ้าเดียวบ่ไป ห้าหมื่นห้าพัน ว่าผมว่าได้ไปส่งนี่
น้องหวายนี่ใกล้ๆนี่ฝากไปนัตการนี่
อืม
เบิดเบิดน้ำมันรถพอลอยเด้ อ้ายเอ้ย
งัวไทบ้านเด้พวงมันก็จังซี่ล่ะ
มาแบบบ้านๆนะ
มาแบบบ้านๆนะผมบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะ งัวผู้เฒ่าเนาะ
จักตัวพ่อ
สอง
สองตัว
แม่ก็หาหมื่นห้ามันก็สิตก ถึงตัวละเก้าหัว
แม่มันน่ะสามสิบลูกมัน
แม่มัน
เก้ากลัว
อ๋อ แม่มันสามสิบคันแม่นอันนั้นเนาะคันแม่นไล่ตามตัวเนาะ
เออได้ตามตัวแม่นสามสิบลูกมันก็สิเจ้าหา
อืม
ก็สิประมาณนั้นลูกมันก็เจ้าก็จะได้สมอยู่ตกแรงนี่ ถ้าว่ามันจะขึ้นอยู่นี่
ผมขออีกสองร้อยไป
ไปส่ง
ส่งพร้อม ผมไปเฮ็ดใบอีกพร้อม
ค่าน้ำมันรถบ่เบิดพอร้อยเด้จากนี่เมื่อนี่
นั่นล่ะผมเฮ็ดใบแล้วมันก็สิร้อยหนึ่งพอดีใบมัน
เออสองตัวเด้
อ่า
มันสองตัวเนาะ
ครับ
มากบ่
มากก็บ่เอาอยู่แม่
บายเบิ่งละบ่เดี๋ยวนี้มัน มันเคยอยู่บ่ยับไปเบิ่งดู
<laughs> เออ
บัดแล้วเพิ่นสิว่าแนวนั้นแนวนี้ยับไปใกล้ๆพุ่น ยับไปใกล้ๆ
เออ เจ้าเข้าไปใกล้ๆตัวขันไปอยู่น้ำเฮาก็สิได้บายมันคือเก่าหั่นตัว
ไปอยู่นำเจ้ากับเจ้าบายคือเก่า
เออ
ข่อยน่ะบ่แล้วเลี้ยงงัวปีหนึงแล้วข่อยไปเอาน้ำให้กินเที่ยหนึง
บ่
ข่อยบ่เคยไปเอาน้ำให้กิน
เออ
เอาหญ้าให้กินมีแต่ลาวผู้เดียว
อ๋อเราเป็นผู้เลี้ยงเนาะ
แล้วเลี้ยงอยู่หั่นห้าตัวละเดี๋ยวนี้
แล้วเลยอยากได้ไปตืมใส่แม่นบ่
เออ
อืม
ลูกลูกลูกเคยสิขึ้นมาเลี้ยงน้ำ
โอ
ก็เล้ยสิเอาไปตื้มใจไว้อีก
เออ
แต่ตามลำพังเล่านั่นซุ่มนั่นกับซุ่มอยู่คอกกับพ่อแล้วเลี้ยงแต่แต่เล่านั่น
ทงกว้างบ่ยาย
กว้างอยู่
ได้สิได้ขายดีเพราะว่าเงิน เงินเก่าแล้ว
ข่าวแล้วข่าวเมื่อคืนนี่ล่ะพ่อ
อีกจักสองเดือนนี่สิเงินที่ที่ต้องเอาอีก ได้ เอาเศรษฐาว่าอยู่ได้ พวกพวกอยากให้ให้เขามีเงินน่ะพวก นักนักวิชาการพวกคนรวยเขา
ไปใกล้ๆไปบายเบิ่งดู อ่า
เขาแล้ว มาคนมาซื้องัวบ้านเนี่ย
ซื้อหันแล้วก็เจ้าผู้ได้หลายสองหมื่นสามหมื่นก็เจ้าก็ซื้องัว
มันสิแบบเงินโควิดเขา
ใส่รถแล้ว
งัวก็เป็นราคา ทำงัวสิลงอ่ะใส่หนีทกส ลงแน่นอน
<laughs>
กับลูกสิเก่าโรงเรียน
อืม
ตัวใหญ่ตัวเดียวนั่นล่ะ
ข่าวตีหนึ่งสี่สิบเมื่อคืน ยายฝนซื้ออย่างเดียว
ไปซื้อสิบห้า ทุกคนทุกคน เอาไปแล้วกันแม่เอาไปบ่ บอบอบอเอาได้หามเพราะว่า แม่นอยู่ดอกมันห้าบ่มีดอก
ซื้อรถส่วนโดงมันขึ้นนะมันนี่นะ
มันมัน
นี่บอกเดียว
มันแต่ว่าหาบ่แค่
คนคนมันดวงขึ้นในผู้ช่วงนี้นะ ที่นี่เลย ซื้อมีกำไรรถซื้อ ซื้อโง่ห่างคนห่างคาดกันได้คนนี่
มันบ่ได้ดอก
มันดวงมันอยู่กับดวง
แม่นอยู่
เดี๋ยวมันกล้องนี่นะคนดวงดีนี่ ซื้อมาก็ได้ขาย อีนี่แล้ว
ยายฝนละหมานอยู่
หมานเด้อ
ถูกเอาของ
เราเราเราบ่ซื้อตัวใหญ่แล้วซื้อง้อน้อยง้อใหญ่กำไรมิน
จึงอันนั้นจน
ฝีมือขนาด
นี่กระทั่งหัวนี่ที่หกห้าร้อยถึงมองขายนี่นี่ลูกนี่หัว เยอะดีนี่ใส่ นี่หกห้าร้อย นี่นะเอาโคมแนวนี่ไปเลี้ยงนะ เขาความซื้อได้อยากเออพี่น้องได้ดี
ตัวเลย
เอาไป
สิบหกห้าร้อยแล้วเว้ย สิบหกห้าร้อย
แม่นเนาะ แม่นแล้วว่าเงือดอยู่ได้คน เนาะแล้วว่า
เอาซื้อโง่ โง่ลักษณะนี้นั่นสิพ่อซื้อ
พอซื้อ
ไปผมมักโง่แบบนั้น แบบยืนเถอะเลยง่ายๆง่ายๆมันน่ะ
เอาหัวใหญ่เอาก็ซื้อมาบ่แหงแล้ว
ซื้อมาแล้วก็ขายไม่ได้อยู่เพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
ราคามันตก
เออ
เดี๋ยวเอาเป็น
กระยามันเลี้ยงมักมันซื้อมาแล้วนะ
ยาบำรุง
โอ้ตัวนี้ครับเพิ่นหัวกระเฮ็ดหมู่บ้านครับ เฮ็ดเรียบร้อย
ซื้อ
ครับเรียบร้อยเพิ่นเลยทั้งแม่ทั้งลูก บำรุงทายประหยัดเรียบร้อยเพิ่น
อืม
อย่าไปแกล้งหัวนะอย่าหลีกเลี่ยงกันนะ ปันผู้ฮักมาเอาได้ทันที
ฉีดยาพร้อมแล้วเรียบร้อยบำรุงให้เรียบร้อยพี่น้อง
นั่นละเอาเออเอาซะห้าพันเอาเอาสะดอกเดี๋ยวเอาจะให้
เอาซ้ำเพิ่นไว้ก่อนเรียบร้อยเด้อ
จะไปว่าจังซั่นจังซี่แต่นี่ก็ยังบ่มีผู้เบิ่งนำเฮานี่ไอ้
มันเขาเจ้าเมืองเพิ่น
ไปซื้ออยู่ดอก มันบ่มันบ่ แม่นแม่นมันมันมันต้องยอมกันบางครั้ง เอาไปหาไม่ใช่เอาเกตัวเรา
ขายขายเท่าไหร่
ขายของเอาขายสิบเจ็ด
สิบหกเก้าร้อยเด้อ
บ่ได้ดอกมันขายแล้วมันขายทอดกันได้
ตาหัวเนาๆว่าปะนะ กวาดอะไรมาแบบกวาดมันก็ไป